สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ มารับชมรับฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้เลยครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ของวันที่ 5 มื้อนี้เสี่ยเอกสิเอาเงินมาถวายปู่นะครับผม ร่วมสร้างกระดิ่งและสร้างบุญที่ปู่พาสร้างนะครับผม มาสิร่วมไปนำกันนะครับผม ครับ มาเบิ่งรายชื่อกันครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอฟซี แคปหน้าจอไว้ร่วมบุญเทิงกระดิ่งนะครับผม จะได้มีบุญไปนำกันนะครับ สร้างไปนำกันทุกอย่างที่ปู่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะ น้องเอฟซี ร่วมบุญกันเข้ามาได้เรื่อยๆครับผม เสี่ยเอกสิได้เอาขึ้นให้ปู่ ให้ปู่เพิ่นเป่าให้นะครับ พี่น้องเอฟซีร่ำๆรวยๆนะครับเด้อ คนที่ร่วมทำบุญทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นสวดเสริมดวงนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเอฟซี บัดนี้เสี่ยเอกก็สิขึ้นไปถามปู่นะครับ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับผม ครับ บัดนี้ก็มาเตรียมอาหารแลงนะครับ นี่ต้มยำกุ้งนะครับผม ต้มยำทะเลครับผม เจ๊มันกำลังจัดการให้นะครับผม อาหารแลงปู่ครับผม น่าทานมากนะครับผม
บ่เหงื่อค่ะ บ่เหงื่อ
น่าทานมากเลยครับผม ต้มยำทะเลนะครับผม แล้วก็มีปิ้งย่างนะครับผม หลายรายการนะครับผม ที่เอฟซีฝากมาคาบข้าวกับเสี่ยเอกนะครับผม
จ้า ที่ฝากให้วันมันก็เอามาเฮ็ดให้เราแล้วค่ะ
ครับผม ฝากเจกับเจวันนะครับผม นี่ครับ จะเป็นย่างกุ้งครับผม
กินเมนูค่ำๆก็ได้เรา
นี่ครับ สดๆเลยครับผม นี่ คุณนิรันดร์คือย่างดำนี่ครับ คุณนิรันดร์
ดำอยู่บ่ครับ
ท่านหมู่
ครับผม
เสี่ยเอก
แม่นครับผม
ใส่กระดิ่งก็คือภาพเดี๋ยวแต่ว่าไม่เห็น
ไม่เห็น
เดี๋ยวไปตามเจ๊วันไปวาง
เบิ่งบรรยากาศนะครับผม
ค่ะ ต้องขอไล่ไหม
มันหันไปทางนั้นมัน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจัดค่ะ
ใช่ไหม
ต้องเขาไหมเนาะ เอฟซีมัน
โอ้ กองเขางามหลายพี่น้องเอฟซี
ขึ้นไปไหม
ปุ่นอาหารปู่ โอ้ คักปานหยังบัดนี้
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งก็มีนะครับ ฝีมือเจ๊วัน
กุ้ง 2 4 6 8 10 ตัว
ครับผม
เดี๋ยวมากเลย
ครับขอบคุณพี่น้อง FC ที่เป็นอาหารให้ปู่นะครับผม
ค่ะ
เป็นบ่ค่ะ กุ้ง
เจวันกับเสี่ยเอกจัดให้แล้วนะครับเด้อพี่น้อง FC ครับผม
กุ้งก็90
อย่าลืมเด้อนะครูว่าขอตัวนี้แหละครูสิปะขาวให้
ครับ
90นะคะ
90
70กับพิจารณามึง
ครับผม
เออแอดได้ยินที่ครูกระซิบมาแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปฟังปู่เพิ่นสิว่าจังได๋เนาะบัดนี้พี่น้อง FC
เดี๋ยวบรรยากาศตอนเย็นนี้ก็ค่อยฟัง
ครับผม กำลังหมุนปู่มารับประทานอาหารนะครับผม
ปลาหมึกลาบ ต้มยำปูเอ้ยลองชิมมันแซ่บ เป็นน้ำลาย เอากินแล้วก็ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานทั่วโลกลูกเด้อประทานพรให้ลูกให้หลานให้ว่ามีบุญร่วมสร้างนำกันแต่งให้ปู่กินคู่มื้อคู่เว็นเด้อปู่เด้อลูกหลานก็ได้ทั้งไกลทั้งไกล บักกวบักข้าวเอามีมนต์เด้อของหวานของข้าวมีโคกมี
ครับ ไปถามปู่นะครับ ปู่เพิ่นจะว่าจังไดเนาะครับบัดนี้เนาะ
ด้วยใจอันเป็นกุศลนะลูกเนาะเป็นกุศลผลบุญของพวกลูกๆแล้วลูกเด้อที่ได้เฮ็ดได้สร้างลูกบุญหลายสายยาวนะลูกคันบุญบ่หลายก็บ่ได้สร้างพระสังกัจจายน์เด้อลูกเด้อเทิงองค์ปู่อนันตนาคราชลูกผ่านพ้นไปด้วยดีนะลูกเนาะเดี๋ยวพ่อประทานพรให้เด้อลูกเด้อ งวดนี้ให้มีโชคมีลาภลูกสิให้ได้ทั่วหน้าทั่วตาเด้อลูกเด้อดีแล้วลูกเฮ็ดดีเฮ็ดชอบแล้วเด้อลูกเด้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกสิ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นเด้อลูกเด้อให้ใจมั่นเพียงมั่นเด้อลูกเด้ออย่าไปเอนไหวนำคำเว้าของคนเด้อลูกบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อลูกเด้อจำคำพ่อเว้าเด้อนางนาคน้อยเด้อบ่ได้บ่ได้ต้องปฏิบัติให้มันได้เด้อ
ว่าเมื่อไหร่ ขั้นพอว่ากับงอกงอกแงกแงก อยากว่าลูกนั่งมาสั่งพระยานาคกัน กำลังนั่งเมืองผ้าขาวผ้าป่า มาที่เขาว่าคือแถบ อันบักหอนก็ยังมาเด่นดีแท้ เขาจำเขาอีหยังอันที่กระดองพ่อ
อันเอาอัน มันมีแจ่วอยู่ปู่ใส่พริกเผาใส่ แจ่วแล้วก็
พริกเผาไป
จ้ะน้ำพริกเผาอาจจะผัดแล้วไหมจ้ะมันเป็นน้ำพริกเผาอันนี้เป็นผัดไหมปู่
เมี่ยงหอยปู่เมี่ยงหอย
เฮ็ดไปคือเมี่ยงคำนี่ไหมปู่
ครับ
ไปว่าเหมียงอีกแล้ว เฮ้ยได้บักหอยจะกินกับอีหยังเห็นจะกระโปรงมันอยู่ คือบักหอยกาบ
ครับ
บักหอยหูจักบักหอยกาบบ่
นั่งลง
หอยนางรมปู
อันนี้บอกหอยนางรมปู่
เอ้ย
จ้ะ
ครับ
อ๋อทำพ่อแม่คือกินดิบพอว่า
จ้ะ
เขากินทุบได้ละบักหอยกาบเขาไปลวกมาก้อย
อันนี้กึบเลยปู่
เรียนเชี่ยเชี่ยมาดิ ที่เมืองเราละที่เมืองเราละ จักจำอหย่างด้วยไปเมืองเราละ เฮียหาดไปเมือง แต่จะขี้เดียดคือหยังมาหาแข้งว่าเป็นตาตีน กุ้งว่านี่เขาเฮ็ดต้มว่าฉันเขาว่า
อืม
ต้มยำ
ต้มยำกับสีแซ่บๆสีเผ็ดเผ็ด สีเป็นจังไหนเนาะ ต้มยำสีฉุนเนาะ
จ้ะใส่บักนาวปู่ เปรี้ยวหวาน
ปอกกับเด่นให้ตาเจ้าของ ให้ถือได้หลายเนาะเขาพุ่งก็ได้ให้ถือได้คือเก่าน่ะ เออกินได้ก็งามดิ จะกินแห้งหยามไม่หวาน จะกินกุ้งหลายได้ว่าฉันหาเรามึง
จ้ะ
เขาว่ามือเดียวกับว่าได้เนาะ ก็คือว่ากินป้นกินแก้วสิเขาก็ว่าสิ ก็ไม่ป้นไม่แก้วไม่ไก่ไม่ป่าไม่น่าเผามา เมื่อวานมันกิน กบ กบไทโย ขอลาแล้วลาแล้วว่าท่านกบก็ได้แหวนแท้แล้ว กบก็ได้เนาะ ค่อยขอลาว่าท่านว่า
ล่าความจนเนาะปู่
ขอลาลาแล้วยกมือแพ้แล้ว ขอลาความจน คักแน่เนาะกบก็ได้ กบก็ว่าเป็นคือกันตายกันยังยกมือแพ้แหวน ยังให้ปริศนาคนอยู่ตายแล้วก็ว่าตายทำไมแล้วมันคือว่าตายแล้วก็ว่านอนอย่าเช่นนี้ยังตายแล้วยังยกมือชู้ขึ้นไป บอกลาความจนว่า ตายแล้วก็นั่งแบกออกมามึง แบกออกมาให้หนังแบกให้ไม่ปัญหาวะ อยากถามกบมึงคักๆเลย แบนมือแพ้แบนจังสิหมายความว่าจังไหนความว่า
กบเป็นแดนมือเนาะปู่
เอาแบนมือออกจังสิหมาย
อืม
ก็เลยตอบเพราะว่าบอกลาความจนว่าจันว่า
อืม
ก็จะตายก็บอกลาความจนถ้าก็นกเมื่อคืนจังสิ
อืม
แปลกเลยเพราะว่า
อืม
แบนแท้แรกแต่ว่าถามว่านิ้วมันทอกันบ่ ข้างซ้ายกับข้างขวามันทอกันบ่ว่าจัน
พอกันอยู่ปู่
ทอกัน
พอกัน
ทอกันนี่
อืม
บอกลาความเติมว่าจัน นั่นบ่าแวะตรงจังจัง ชี้นิ้วขึ้นจังสิไหมชี้นิ้วขึ้นจังสิไหม
อืม
ตายก็ตายให้เป็นปริศนา ว่าตายให้มันแล้วมันทัวตายแล้วก็ให้เป็นปริศนาพ่อหลังเงือกหลังเนี่ย มาเงือกมางอก
เอาร่วมกัน
มาเงือกมางอกกบตาย
เอาร่วมกันบ่ล่ะปู่ขามัน
มองไม่แต่มือมั่งขาว่านับใจหลัง
มือ
แม่นแค่แรกจังไงบอกรักความจนว่าท่านตายแล้ว นั่งให้ปริศนาพ่อ ว่าคือกลุ่มได้กลุ่มตายกับขมองพ่อทอ แล้วนี่ว่าได้ชู้ข้อชู้หนังขืนนี่ แต่ว่ากบนี่คือตายแล้วเพราะแล้ว พ่อกาแปลกด้วยว่า เป็นยังพ่อคือว่าเรื่องกบมือคือว่าไม่กบว่าทาง เอ้าพ่อว่าเรื่องความเก่าความหลังเนาะ ว่าเรื่องกบตาย ตายแล้วคือหันเป็นปริศนาเพราะว่า ตายแล้วก็ไม่ปริศนา นั่งยก คือว่ายกขางเดียวมันคือว่าตายยกขางเดียวมันว่าแม่มันต้องยกทั้งสองมาทาง
อืม
ยกคือทั้งสอง บอกลาความจนอาจารย์มันจังไรก็ตายไปแล้วล่ะบอกลาความจนกันก็แบ่งแท้แรง ท่อกันนี่ท่อกันนี่ท่อกัน
อืม
นั่นน่ะไม่ใช่กบมีปัญหานะ แต่กบให้ปัญหา ก็ยังพูดอยู่ได้ บอกลาความจน เข้าใจบ่ อัลบั้มชุด
อืม
กบบอกลาความจน มีอัลบั้มว่าไม่ได้แบบเสียเกลื่อนนะ
อืม
เขาพอเขามีอัลบั้มคือกัน
<laughs>
อัลบั้มกบบอกลาความจนยกมือแพ้แว่สองข้างท่อกัน
อืม
เอาท่อกัน บอกได้ง่ายเนาะ อันอื่นตายกาว่าแหวนมือดิสังเกตบ้างเนาะ
ครับผม
ปลาตายกันยังว่าแหวนมือนะ ปลาที่แหวนจังได้ปลามาไม่มือว่าค่ะ
อืม
ว่าอ้าปากให้เขานับแถวก็ได้เพราะว่า
<laughs>
บ่เฮ็ดหยังนอนตายที่ว่ามีความหมาย
อืม
แต่ว่าโกมันเป็นหยังคือมีความหมายตายไปแล้วมันคือยกมือขึ้นบอกลาความตนว่าจังซี่ พ่อกันว่าอยู่แต่เมื่อวานเมื่อนี้ก็ยังไงว่าสั่งกันอยู่ ว่าเทียบไปถึงมาให้พ่อกินไหมเด้อ
อื
อืม
ม
ว่าก็สิบอกลาความจนคือเก่าว่าที่แหวนมือไทยแรกคือเก่าว่าเอ้า ขั้นกบเอามือนี่พ่อกับสิมือชื่อหลัง ถึงไม่ว่าเอากบมือเอาลงตั้งใจให้พ่อ
อืม
พ่อว่าไม่ใช่แหวน
อืม
ไม่ใช่แหวนคือ
มันสู้ขึ้นได้สั่นบ่ปู่
สู้คุณทั้งสี่ได้กบ
อืม
พ่อกบเป็นเก้าว่าเราพ่อว่าท่านกบ
90แล้วปู่
ก็ตายเนาะ
ตายกับศูนย์แล้วปู่
อืมกบตาย
เอาว่าตายจังไหนยังมาบอกลาความเจ้าโกตายก็แบมือแท้ไร พ่อตายเป็นศูนย์มาพอ
ครับก็ต้องติดตาม <laughs>
ถูกต้อง กบตายมันก็เป็นศูนย์ ศูนย์หายไปจากโลกนี้
อืม
มันก็เลยเป็นศูนย์คำว่าตายก็เลยสูญหายไปเลย
อืม ครับ
เอาไว้กลางบ่ปู่
อันใดเอาไว้กลาง
อัน
ความตายบ่
สูญหาย อันสุดท้ายน่ะ
ใช่ความตายเอาไว้กลางสิ
เออคำตายไว้กลาง
อืม
ก็ว่าตาย
ครับผม
อันนี้คือกบ
อืม
อันนี้คือบอกลาความจน
อืม
อืม
ถูกต้อง ใช่ไหม
ยกมือขึ้นแท้ๆได้แม่นบ่ปู่
ยกมือคือแพ้แรกท่อกัน
ครับผม
ใช่ กระท่อกันควักกระท่อกัน
ครับผม
กบตายอย่าลืมว่ากบตาย
ศูนย์ไว้กลาง
ก่อนจะตายบอกลาความจน
<laughs>
ง่ายง่าย
อืม
ง่ายคักง่ายไหม เอาอีหยังมาถวายกาวามา
เอ้ย FC เสี่ยเอกกับอันเรียกอันครับผม
เอา
กองกอยครับ
ครับอีนั่งกองกองของบักเสียเอก ให้โชคให้หวานให้รับให้รวยทุกผู้ทุกคนเด้อเห็นบ่รักกบบอกลาความจนบ่ต้องหาแต่เอากบใช่โย่หรอกเอากบตายมันกะบอกลาความจนได้คือกัน คักไหนคักไหนคักไหนเอาไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หวานมาลูกเรา เพียงเป่าล่ะ เพียงเป่าล่ะ
อืม ว่าไม่เพียงไว้มื้อนี้เนาะปู่
เพียงมือนี่เพียงอีหยังอีกป่ะ
อันนี้ของเอส ดาพารวย FC จากดาพารวยจะถวาย
เอฟพีจากตาพารวย
ผลพารวยค่ะ
กับฝนพารวย พอ ตาได้ว่าพอเห็นแบบพาว่าหันว่ามันเรียกว่าฉัน
ครับ
จ้า
ฝนพารวยถงไถถงไถกันเลย
ค่ะ
ครับ
ท่องมาแล้วก็ท่องมา นายถงไถก็ได้อีพอเป็นโตโคโล
แม่น แม่นบ่ครับปู่
สงสัยคือกันพ่อกัน ก็เลยปล่อยให้สงสัยไปเลย
ครับ
สงสัยต่อไปนะ เอาหันไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานนะลูกเราเรื่อยๆทุกคือทุกคน เอาได้รับแล้วเราหวานได้รับอันไหนอีกล่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่าอาหารปู่ค่ะ FC จากเมืองนอกฝากมาค่ะ
ค่าอาหาร ค่าอาหารปู่
จากเมืองนอกฝากช่องเอฟพารวยมานะคะ
อาหารปู่ไม่อึดไม่อยากเลย ได้กินกบบอกราความจนไม่ใช่กบใช้โย ถ้าใช้โยว่าตาย
อืม
อันนี้กบตายบอกราความจนมาค่ะ ได้อยู่ได้กินมั้งลูกหลานแกงให้กินแล้วลูกเรา ว่าบ่งค่ายพอบ่จักบักผ้าบ่จักพ่วงมาดอกมาได้ บ่อึดบ่อยากบ่จักบายทีมาถวายพอเอาพออะไรรับแต่เริ่มเอาแต่เริ่มทุกผู้ทุกคนแล้วลูก
ครับ
ไอ้ยังอีกวัน
ของยิ้มเรารวยครับปู่ข้างพี่
ซ้ายหรือขวา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซ้ายอ้ว
ใช้งวก
ยิ้มแล้วรวยครับแตงโมพารวยครับ
โอ้ยเฮียอะไรเนาะ
<laughs>
ฮอกอะไรเนาะเฮียอะไรเนาะฮอกอะไรเนาะ ฮอกกับฮอกทันตัวมาถึงอยากเก็บเอาไม้กระดาษจะมันหอก
อืม
เอาไหนไม่เถอะไม่หลับไม่เถอะไม่มาเราเรื่อยๆนะลูกเรารวยรวยถูกหวยทุกคน เพราะว่ากบบอกแล้วว่าจะได้บอกลาความตรงก่อนจะตาย โชคหวานหวานนะลูกเรา
ครับ
ร่วมทั้งผู้เป็นสะพานบุญที่นั่งแต่งโม่ลูกเปิดว่าเบอร์ กับยิ้มแล้วรวย
ครับ
ยิ้มแล้วรวย สงสัยยิ้มแล้วรวย มือนี่ปิ้งให้พ่อกินคือเก่า
ครับ
เราได้อยู่ไทยว่าหลัง หัวปากว่าหลัง
อืม
สงสัยเราได้ว่าไปจอบบังเด้อ ทั้งปิ้งทั้งเช็ดน้ำได้คือมันเฮียกับว่าจัก ว่ามันน้ำได้แต่พอเฮียน่ะมันห่อนมาทัน จะหาชอบหลายมาทันจักหางแค่พักอาจารย์หลงจักมันน้ำได้เห็นมันเงียบขึ้นเงียบ
ครับ ครับ
เพราะว่ายิ้มแล้วรวย ทั้งปิ้งทั้งยิ้ม
ครับ
ทั้งปิ้งไปนั่งทั้งยิ้มไปนั่งไว้ เอาอันนี้มันนะการะพึกมาเลยจ้ะ
แต่
ของอย่างพอมั้งทั่วจักรวาลทั่วโลก บางคนก็ถูกรางวัล งวดนี้มีรางวัลใหญ่แน่นอน
อืม
มีจากบาทพ่อได้6 ล้านใช่ไหมไม่ใช่ไม่ถูกต้องได้18 ล้าน
อืมจะ18 ล้าน
ได้ 18 ล้านเลยนะครับ
มีรางวัลใหญ่ กำลังรอคุณอยู่
อื
เขาเขียนไว้
ม <chuckles>
มาคักมาไหนอ้าวคือมารวมถวายกับให้ไม่เถกไม่รักไม่เถกไม่หวานนะลูกนะ
เฮงเฮงเฮงค่ะรวยรวยรวย
พอเป่าให้เราได้ถือหลายๆแต่มันจะเสีย18 ล้านมัน
โอ้ปู
อ๋อ หวังว่าท่านหอนหวังกับว่าท่านได้ ได้เมื่อทุกคือทุกคนให้จังไหนเขาเสียเงินไถมาตายทั่วโลกแม่นบอก เอาท้องโตกับพ่อละ ได้อยากได้หลายรางวัลที่หนึ่ง อยากได้หลายวันให้ อยากมีหลายวันตายก็พี่น้องเออ เพื่อ
<laughs>
พอรับมวนบอก
ครับ
ได้บอกนึงแล้วเสียงคืนหนาได้บาน
อืม
อืม
เริ่มเสียงดังเราได้เสียงดังฟังชัด
อืม
พอบางหันคือคอยว่า มันว่าท่านได้ที่เนาะ
อืม
เริ่มได้ที่เราได้หวังเริ่มได้ที่แล้ว
อืม
เขาว่าโบกหนึ่งหูทันทางรองโบกท้องหูทันทีวีโบกสามโบกที เห็นแม่งมีทอทาง ทางแรง
<laughs>
มาคักมาในไทยบ้าน อันเขาขับกะกอกแรง อันแดงๆกะกอกไม่ต้องโซดาน้ำไม่ต้อง
อืม
รองคอกอกคอชดหน้าเกินหมดว่ะ ผู้ใดเป็นผู้ต้องถามได้ผู้ใดเป็นผู้ต้องเดา
เกวันครับ
มาเฮ็ดแทบกระดอกกระเดียน
<laughs>
อยากถามออกจากจิตออกจากใจพวกนี้
โอ
มาที่เธอมาเสียงดังไปอีพ่อ
้
เราเมาแล้วนะ อันอยู่ในกระเป๋าถูกหรือยังอีพ่อว่าท่านอีนางกองกอย
นั่นอีปู
เริ่มอยากจะถามแล้วนะ
อีปูจ้านี่นี่จานนี่ปู
อยู่ในการเอามาดูสิ
จ้า
ว่ามันไม่มันไม่มันไม่มัน ไม่มานะไม่มานะไม่มานะ
เรียน
ไม่มานะไม่มานะไม่มานะ
อืม
ไม่มานะไม่มานะไม่มานะ ไม่มานะไม่มานะไม่มานะ
<laughs>
ท้องใช้แต่ไม่อยู่นะ
อืม
ท้องใช้แต่ไม่รางวัลอยู่นะ ไปแหว่งแหว่งอยู่นี่วันอีหยังเนาะ
อืม
ท้องใช้ไปแหว่งแหว่งวันอีหยังเนาะอีนางกองกอยเอาไปดูสิ
อ้าทางหน้าข้างหลังคือกันเลยปู
แน่นอนวะ
159 159
แน่นอนบอก
159 159นะครับ
<laughs>
มีรางวัลบ่ปู่
ทำไมกบมันถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
พิจารณาดูพิจารณาทำ นั่นน่ะ นี่คือรางวัล
อืม
คาต้ม กบ มันไม่ต้มกบต้มกุ้ง
<laughs>
เมาได้อย่างกบเมาได้อย่างกบมันไม่เป็นไปจังกัน
กุ้งกับ
คาต้มกุ้งมันคาต้มกบกบกับกุ้งละมากุ้งกับกบ กบกับกุ้งกับมากุ้งกับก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 ับกุ้ง แค่นี้
จ้า
ป้าที่เธอต้มยำกุ้งพ่อไม่ใช่ต้มยำกบ แทบคือเขา ไม่รางวัลให้อีกนางก่อนแท้แน่นอน หน้านี้ งานนี้มีแห้ง
สาธุ
ขักแน่นะ
ครับ
คนละครึ่งนะปู่
คนละครึ่งไม่หารของ ขักแน่นะ
เป็นไงเนาะคนละครึ่งไหมฮะ
พอ เมาเราได้พอว่าหรืออย่างเราได้ว่า เราได้พอว่าหารสองจังไรขนาดรักเขารักครึ่ง
อืม
มันเป็นจากชาติกระตามมันตัว
คนละครึ่งมาหารสอง
อย่าไปถือคนว่าอย่าไปชาคนเรา มันเป็นจากที่แล้วหันให้ไอ้พ่อกินอ่ะ มันเริ่มแต่ไม่รู้ยังแล้วนะ
อืม
เริ่มจะว่าไปเผื่อที่เผื่อแดน ไม่เผื่อที่หรอก กบก็ยังคือเก่านั่นละ กุ้งก็ยังคือเก่า เสียดังยากกินแล้วน้ำลายเหนียวไข่จริง ว่าเป็นตะขี้เดียดเด้อ ปื้มปื้มเออผู้ใดกินที่หลังจะไปหากินไปเทศกินได้แล้ว ว่าไปจากกินเยี่ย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 พ่อได้เยี่ยบักหอย มากินง่ายก็คนว่าไม่แข็งว่ากันมือโต๊ะปุ้ยโต๊ะแล้วก็เยี่ยอ้าวเยี่ยแข็งหลายว่ากัน
อืมครับ
เข้าท่า มือรุ่นเอามาอีกได้เด้อว่ากัน
อืมครับ
อยากกินบักหอยกาบเขาว่าบอกกัน เขาเอาว่ามันบักหอยกาบเขาเออบักหอยหยัง
นางรม
บักหอยนาง บักหอยนางลง
ครับ
ปู่สินอนได้บ่ล่ะกินหอยนางรมล่ะ
พอว่านอนจักเทีย
ครับ
<laughs> พอบ้านมาปูงอนนี่
พอว่ามันมือวัดได้มือวัดขึ้น
อืม
เฝ้าเรื่องในหลายด้านรถมันหาย
อืม
รถมันหายคือรถมันเสีย
อืม
แต่ไม่ขี่รักรถบักเสียเอง ขี่ข้างนู่น ตั้งได้จังโง่กระดอก ไปซื้อรถ มาให้เขาอยู่ว่าเนี่ย รถบอกขึ้นมาอยากจังได้ไปซื้อรถห่างมาอยู่ พวกอยู่กับงง จะไปอยู่ให้หัวมันได้หวะ ให้บักเสียเองนะอยู่ อยากที่ดี อยากไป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  แต่มันอยากควันทุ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 นผู้ใดอยู่ทางหลังหนาดำเหรอ เพราะเป็นพระเพราะเป็นพระรอเขาอยู่หายจากของที่ เสียเปรียบว่าท่าน
รถปูก็อยู่
ว่าเขาท่าดอก เสียเปรียบ เขาอยู่หลังได้เสียเปรียบเขาขี่มันได้เปรียบดิ
อืม
ควันทุนทุนมัน พอมาลองขี่จิพอลูกสิอยู่หายว่าทางว่าเสีย ห่วยว่ามันสิได้การนะที่บ้าน
อืม
ว่ามันสิได้การ เราบักเสียเอกนู่หาย สิได้ขี่ บาที่เราบักเสียเอกสิได้โง่มา บางหัดฉลาดดิ
อืม
เราหัดแต่เขานู่ บานนี่สิได้นู่หายพ่อขี่
อืม
สิเราเบิ่งจักมืออยู่นะ
ครับ
เออสตาร์ทไว้ได้หรอสตาร์ทไว้มันว่าติว่าติมันว่าติกันนู่เอาทันตัว
อยู่เอา
เดี๋ยวสิเฮ็ดคนจุกแข็งแข็ง
อืม
เฮ็ดคนแข็งแข็งแล้วถามว่า เมื่อไหร่เมาเมาน่ะว่าสิร่องทีร่องบ่
ครับ
ว่าสิเท่แบบไหน
ครับ
ว่าสิถือรถแดงพอได้บ่ ปักตึงเราด้วย
ครับ
เอาแนวมาเฮ็ดเอาฝุ่นออกแล้ว
ครับ มื้ออื่นลูกมาเฮ็ดใหม่
ฝุ่นเขาดังพอ
ครับ
เอาเวลามานั่งพอกับปัดเอานะ
ครับ มื้ออื่นลูกสิมาดู
จนตามว่า
ครับ
แปดสี่
มาจามวันแพ้พอ
จามเฉพาะมื้อนี้บ่ปู่
เสียงจามบ่แม่นแหม คันมันมีฝุ่นอีกก็สิจามอีกคือเก่า เช็ดตัวตาเบิ่งเด้อว่ามื้ออื่นสิได้จามอีกบ่
ครับ
เสียงจามนะครับ
เอาเสียงจามบ่ว่าก่อนเด้ อย่าเข้าใจผิดนะ
ครับปู่จาม
เอาเสียงจามเด้อเสียงจาม แต่ มาจามจังซั่นเนาะ
ไอ้โกนว่า
เอามาหาแห้งโกนอย่าว่า ว่ายังจามทักครับ
เราต้องจามด้วยกัน
จามแปดที่
เอ้า มันจามยังคันได้
อืม
น้ำมันคันดังมากัน แต่ มาจังที่ไหน ทำได้เต็มหมด ผู้ใดผู้ไก่พอ ว่าเป็นพา
ครับ
อีนางรักมาจะมาไก่เด้อ เปียกมาได้หัวน่ะ น้ำพอจาม
ปูไปทางปุ่นแล้ว
จามลงจามปูเนาะปู
ปากหวาน ทั้งหมดจะขิงมึงน้ำตาตอนแรกหันจามมา เปียกมาจะดูได้เกิดการเปียกแล้วก็เป็นผ้า เอามาเป็นนักคนหลายนะ
ครับ
เอา ว่าหยังอีกวัน
เอฟซีสิมีของมาเซอร์ไพรส์ปู่ ปู่มักบ่น้อ
มันหยังเซอร์ไพรส์ว่ามันงูติว่า หามันงูกับว่าย่านที่ล่ะ เซอร์ไพรส์อะไรว่ามา
สองสามมื้อยังสิเอามาบอกปู่จ้ะ
ว่าหยังก่อ
สองสามมื้อจังสิเอามาเซอร์ไพรส์ปู่
สองสามมื้อจะมาเซอร์ไพรส์พ่อ
ครับ
คำว่าเซอร์ไพรส์คือให้ตื่นเต้น ไงเนาะ เซอร์ไพรส์กับเซอร์ไพรส์ฐานตัว
ครับ
มาทีหน้า
มักบ่จ้ะ
อันเขาสิมาเซอร์ไพรส์
จ้ะ
เอากันยังว่ารอลุ้น กันยังว่ารอลุ้น ถามว่ามักบ่ ก็ยังว่ารอลุ้นก่อน
จ้ะ
รอลุ้นก่อนเนาะ
สงสัยจะถูกใจพ่ออยู่แล้ว
ครับ
สงสัย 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 เออ เดี๋ยวจังว่ากัน
ครับ